เขาจะใส่กำไลกัน อันนี้ทำไมแม่ถึงซื้อนี้ไหมเนี่ย น้อง เวลาไลฟ์สดกันเข้าจมูกกัน
313 หรอวะ
ก็เลยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
จมูก เดี๋ยวอันนี้
อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ คุณแม่
บ่อยมาก
สองคนเนี่ยเวลาเขาจะไลฟ์สดนะเขาอย่างเงี้ยกันอยู่
เขาเป็นเอกลักษณ์ของเขาหรือเปล่าเคยตัว
โอ้ยลูกเอ้ยทำไม น่าเกลียดจริงๆ
เอาพี่ก็ได้เหรอ
ที่ไว้ก็บ่อยนั่งอะไรสดูแกเสร็จแล้วก็
อันนี้นะเห็น
อะไรของแก
ลุงยังว่าอยู่ว่า เป็นทูบเป็นกรรม
อ้าวพี่พูดก่อน อันนี้เห็น
ของฝากนะคะ
เวลา ย้ายอะไรกันน่ะ เห็นเวลาย้ายอะไรกัน
คุณพี่ราตรีมี
ค่ะ
ของมาฝากลุงช่างนะคะ
สองคน ยกของจะหนักเท่าไหร่
เขาใช้คนอื่นยกนะคะ
ไม่ทานแล้วไม่รู้ อ่ะพูดได้
ถ้าของหนัก
เขาชอบใช้
อนุญาต
ลืมไปแล้ว
พลัง
ถ้าของหนักเกินก็ เขาใช้เครื่องทุ่นแรงอย่างอื่น
7
ไม่บาย
อันนี้เราสอดข้างล่างอะไร
เช้าซื้อกีตาร์สองตัวพอดอก
หนาวเหรอ
ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
วันนี้เขาบอก
ลมพัดแล้วขนลุก
อ๋อนะของสาวๆเขาเวลาเขาจะใส่กำไลอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเรียกให้คนช่วย
317
คือทำเองเอออ่ะกดออก
มันเกาะได้นี่นะคะ
มาอ่ะแกะออกมา
แม่แรงเล็ก 926เลขเมื่อคืนนี้
มาดูทางนี้นะคะ
ตายก่อนที่มันจะแตกปิว
เดี๋ยวให้ FC ดูนะคะ
เนี่ย926
ดูเอานะคะ ดูดีๆนะคะ ดูดีๆจะมีโชคนะคะ อันนี้
นี่นะคะ
ธูปตรงนี้คุณพี่ราตรีเป็นคนจุดนะคะ
เจสันนะอันนี้
ดูเอานะคะ FC
เจสันจุดอันนี้นะคะ
ให้ FC ดูเอาเด้อนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ไม่ได้น้ำแข็งแม่
6ตัวนะคะรางวัลที่หนึ่ง6 ตัวเด้อค่ะ
เดี๋ยวยายจะถ่ายภาพนิ่งให้ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อน
นี่
เปรี้ยว เปรี้ยว
จะมีคอก่อน
ก่อนที่จะเดินทางนะคะ ก็คุณ พี่ราตรีก็ให้โชคกับน้องๆนะคะ
เอาคนนี้ก็แบ่งของเล่นกัน
เธอตื่นสายเธอจะไม่ได้เล่นกับเรา
เธอตื่นสายเธอจะไม่เล่นตุ๊กตา
ได้อะไร ฮะ
ตอนนี้กำลังเกี่ยงกันเล่นอยู่เขาได้ของเล่นใหม่
ได้ของเล่นใหม่เหรอ
ไหนของปุ๊ ไหนของปุ๊
นี่ไง
ไหนของ
ของค่อยไม่ให้แม่ดาเล่นด้วยนะ
ฮะ ฮะ
ของแอดมินน้อย
อุ้ย
แอดมินน้อย
อยากอุ้มน่ะ
ทำไมหน้าเหมือนแอดมินน้อยเลย
ค่อยถืออยู่ยาย
เจ้าถือเจ้าจะเป็นแอดมินน้อย
เป็นของค่อยป่ะแม่
ไม่แนะนำแม่ไม่นำเสนอหรอก
เจ้าเล่นคนเดียวไปเถอะ
มีโปรอะไรบ้างคะกาแฟ
มาขอพรปู่แล้วก็ จุดธูปให้โชคลาภน้องๆนะคะ หรือว่า FC นะคะท่านใดนะคะ ถ้ามีบุญมีวาสนาก็คงจะได้โชคลาภด้วยกันนะคะ
ใช่ไหม
โปรเท่าไหร่ นั่นแหละผมรู้ผมเราเอาโปรเก่า
เห็นยายบ่
ขายไป
แป๊ะ
10 กล่อง 10 กล่องเอาไป
เห็นงามบ่
เอาเร็ววิ่งวิ่ง
เห็นหมู่เพิ่นนำบ่
เห็น
สายก็สายด้วยกันไม่เป็นไรหรอก
เพิ่นลุงไป
นี่ง่ายๆนะ บวงสรวงครั้งที่3แล้วก็วันเกิดลงนี่6226คือบ้านเลขที่ส่วน29เนี่ยมันซื้อเลขเพราะว่า มันซื้อตอนบวงสรวง ซื้อไว้3ใบ29
วันเกิดลุงกับบ้านเลขที่นะคะ
วันนี้ป้าจุดหรือยังคะ วันนี้ป้าจุดยัง
ยังก็บอก มันเจอลูกเขายิ่งโอ้โห เป็นแก้วเลยเนี่ย เขาโตขึ้นไปโรงเรียนไงไปโรงเรียน
ดูหน่อย
บอกได้ไม่เป็นไร
ตีใจอ่ะ นะคะ one two three
ไม่ว่าอะไรอ่ะมันให้สัมพันธ์กัน
เดี๋ยวผมจะดึงเส้นสมอนออกมา ผมจะดึงภาพใหญ่ๆให้
สวยนะคะ
เอานะ
ในรูปหัวใจเลยนะคะนี่
หนึ่งสองสาม
Good, thank you.
อายุ
เก็บภาพไว้เยอะๆค่ะ
อ๋อภาพข้างในถ่ายน้ำใจนี่ไงเป็นภาพที่ตรง
เอาหวานหน่อยหวานหน่อย
เนี่ยอิน
Oh, okay.
เดินเข้าไปหน่อย
Yeah. A little bit in.
ขาด้วย There you go.
ไปแล้วลุงพันธุ์เดินทาง ขอให้เดินทางปลอดภัยนะลุงพันธุ์
เย็น
<laughs> นะคะแม่
ของลุงอยู่ไหนอ่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ